พี่เอารีโมทแอร์มานี่หน่อยดิ
ยามมื้อแลงสิเป็นยักยางสิแหละทุกคนแต่ว่าเขาเดี๋ยวก็หลับ หลับแล้วก็หลับยาวแต่กลางคืนดีที่กลางคืนไม่เคยกวนอะ กลางคืนคือหลับยาว ใส่ชุดสีดำหล่อมาก นั่งลงลูกนั่งลงเออนั่นแหละเอออ่ะนั่งคุยทีนี้ เออ คุยได้ไหม
<laughs> มือยัดปาก
ฮะ น้องคุยได้ไหม น้องคุยได้ไหม
กินมือเจ้าของ
หนูเริ่มกินมือแล้วเหรอลูก
<laughs> มันฟินเหรอฮะ
ป๊าป๊าน้องอยากกินมือ
<laughs> เว้
ป๊าป๊าน้องอยากกินมือ
ย
อย่าทำน้องอยากกินมือ
เว้ย
น้องอยากกินมือ
อืม พูดน่ะ
น้องอยากกินมืออย่าทำน้องน้องอยากกินมือ
อ่ะปากสมองใช่ไหม ยังไง ไหนใครถามน้อง
อ้าว
ใครถามอ่ะ
น้องอยากกินมือเหรอ อะ โอ้โอ้โอ้น้องอยากกินมือช่วยด้วยช่วยด้วยน้องจะกินมือป๊าป๊าอย่าทำน้องสิ
อืม อืม ฮัลโหล
น้องอยากกินมืออ่ะ
คือเป็นจังซั่นเออดูดจุหัน
แอ
บอก
น้องอยากกินมือน้องไม่อยากกินจุกน้องจะกินมือ
<laughs> บอก
น้องกี่เดือน1 เดือนค่ะ1 เดือนครึ่ง
แล้ว เปลี่ยน
อืมจังแม่นเพิ่นอยู่นำพ่อนั่นอุ้มจั่งใดก็อยู่ว่าซั้น แม่นบ่
อ้าปากอ้าปากอ้าปาก
หน้าเหมือนพ่อเหมือนไหมอุ้ยเห็ดมูอยู่ในไหลไหม
ฮัลโหล
อ้าปาก
ว้าว
โอ้โห
เฮ้ย
จับมือ
โอ้โห
จับมืออ้าปาก
โอ้โห
โอ้
โอ้
โอ้โห ไหนแม่ขอดูหน่อยน้องคอมันไม่มีแล้วแม่คันแค้ว
เฮ้ย เฮ้ย ตาโตเย้ย
น้องจะกินมืออ่ะป๊าป๊าน้องอยากกินมือ เอ้ยก็ยังสีเอี่ยมนี่ละ เฮ้ยคือค่ะคือค่ะ
อืม ยังไง
หันใจ
ฮะ
เฮ้ยน่ะ
ฮะ
หายใจกึกกัก
เออ
ไปหาหมอไหมน้อง
กินนมเหรอ
แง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 
กินนมเหรอ
อึบ อึบ อึบ
เออคนน่ะ
อู้
โอ้ย
คือเสียงจังสั้นวะ
กินนมกินนม
หาหมอวะ
ไปหาไหม
เสียงเครือกเครือกไหม
ก็นี่ไง ก็นี่ไงสเปรย์เนี่ยฉีดเข้าไป
นะ เวลาหายไงแล้วกินนมอ่ะมันเป็นเหมือนไอ้นี่อ่ะมันเป็นปกติเออ
ทุกคนเบิ่งหน้า ดูพี่ๆมาดูน้องเนี่ย
พี่มาดูน้องเหรอ ฮัลโหลสิไปทวงหนี้ผู้ใดลูก ฮะ
เป็นใครอ่ะ
อืม
หืม เป็นใครอ่ะ
เอามือใส่ปาก กินเสือเจ้าของ
เฮ้ย เสื้อมันสกปรก มีแต่ขน
น้องอยากกินมือ
อืมอืม
น้องอยากกินมือขอน้องกินมือได้ไหม
กินมือตัวเองดิ อ้าปาก อ้าปาก
เฮ็ดฮัลโหลเอ้ย
โอ้โห น้องใหญ่มากเลย ฮัลโหล4 โล 7ค่ะ
กำกำปั้นยัดใส่ปากเจ้าของ
โอ้โห แขนเป็นมัดเป็นมัดเลย แขนเนี่ย แขนเนี่ย
เอา อ๋อไม่ใช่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 
โอ้
อ่ะ
ย
กินมือ
ไม่อยากเอนป้อ น้องอยากนั่งตรงๆ โอ้ นี่
มือเฮ็ดน่ะ
ของน้อง
เออ
นี่
ตาหงเลยได้ยินเสียง
นี่ของน้องอ่ะ นี่
อืมก็นะ
ใช่ นี่แหละของน้อง เห็นสีไหม น้องรู้ไหมมันเป็นตัวอะไร เดี๋ยวแม่พาไปดูตัวจริง สีนางตรงเพราะนางเอ็น
ไปดูตัวจริงว่ะ เออ
เดี๋ยวแม่พาไปดูตัวจริงอยู่ซาฟารีเวอร์ น้องรู้ไหมตัวอะไร น้องรู้ไหมตัวอะไร แม่ว่าน้องง่วงแล้วแหละจังหวะนี้ ใช่ไหม
อะไรอ่ะฮะ โอ้ยวีโอ้ยเบ
น้องไม่ชอบตุ๊กตาเหรอ เมื่อวานน้องชอบอยู่นะ
เฮ้ยเออ
เออ เมื่อวานน้องชอบเนี่ย แม่จำได้ น้องไม่ชอบแล้วเหรอ
โอ้ย
โอ้ น้องไม่ชอบแล้ว
อะไรอ่ะ เออ
โอ้
ตุ๊กตาไงนั่นไงติ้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 งเลย
พี่เขาบอกว่าให้น้องเก็บเหนียงด้วย เก็บเหนียงได้ไหม แหม
อ้าว
แม่รู้แล้วว่าน้องง่วงน้องเป็นอย่างเงี้ย หิวนมแย้วกินไปตะกี้ค่ะสีออนเลย เอาค่ะลูกคือเป็นทั้งสั้นลูก
คือเป็นจังสันค่ะ คือเป็นจังสันค่ะ อ๋ออ๋อ หวย หวย หวย
นี่ไง ของเล่นที่น้องชอบไง ไปนอนไปลูกไป ลองนอนดูสิ น้องง่วงไหม ปากกับคางใช่ กรีดเลย
No no อืมไม่ได้
กรีดเลย มันเป็นช่วงเวลาที่เขาสิต้องให้
อืม ไม่ได้
เออตัวเองเช็ดตัวไหม
เช็ด
เช็ดเลยไหมล่ะ เช็ดนี่เขาจะหลีกให้
เช็ดหน้า
เขาจะหลีกให้
ไม่ใช่เช็ดหน้า ไป
ครับผม